สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง QTHINTA นะครับซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนตัวเองก็ได้มาอยู่กันในเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับทุกคนซึ่งวันนี้ก็เต้ยเนี่ยก็ได้ไปเจอ map หนึ่งนะครับทุกคนที่คล้ายกับ a d u s t r y Trip กันอีกแล้ว ที่ผ่านมามันก็มี map แบบว่าคล้ายกับ a d u s t r y Trip ก็คือเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Snow Trip ไม่ว่าจะเป็นไปท่องอวกาศนะครับทุกคน ซึ่งในวันนี้ตัวเองก็ได้เจอ map นั้นอีกแล้วก็คือขับเรือนั่นเองนะครับทุกคนขับเรือในวิธีการเล่นมันก็จะคล้ายๆกับ a l a s t y Trip นะครับทุกคนงั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันอาจจะเล่นยากหรือว่าเล่นง่ายกันนะครับซึ่งในวันนี้นะครับทุกคนเต้ยเองก็ไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะครับทุกคนเต้ยมากับ เอฟ ซี สองคนนะครับทุกคนก็คือน้องวินนั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็น้องคนนี้ก็น่าจะเป็นเพื่อนของน้องวินนะครับทุกคนก็อันนี้เต้ยเองก็ไม่แน่ใจนะครับทุกคนว่าเพื่อนของน้องวินเนี่ยเป็น เอฟ ซี ของเต้ยด้วยไหมเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าไปมาเลยทั้งคู่มาตามพี่มาเลยพี่จะพาตกเรือเองออกไม่ใช่พี่จะพาไปถึงเส้นชัยเองมาเลยมาเลยมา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  มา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 แป๊บนึงแป๊บนึง น้องวินเอา ไปแล้วเหรอก็ได้เกิดเหตุการณ์นิดหน่อยนะครับทุกคนก็คือ เอฟ ซี ของเต้ยสองคนเขาได้หายไปไหนก็ไม่รู้นะครับทุกคนก็เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยก็ได้แบบว่าลงเรือลำเดียวกันนะครับทุกคนแต่ว่าทั้งสองคนหายไปไหนแล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนหรือว่า เดี๋ยวเขาจะจอยตามมางั้นเดี๋ยวเต้ยเนี่ยจะมาแบบว่ารอ เอฟ ซี ทั้งสองคนนะครับทุกคนมาดูกันว่าเขาเนี่ยจะจอยตามมาใหม่หรือเปล่า โอเคนะครับทุกคนก็หลังจากที่เต้ยได้รอน้องเข้ามาได้สักพักแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าเหมือนกับว่าน้องกับเพื่อนอีกคนเนี่ยเขาเนี่ยคงน่าจะเล่นกันอยู่นะครับทุกคนถ้าหากน้องวินดูคลิปนี้อยู่พี่ขอโทษด้วยนะครับที่ทำให้มันแบบว่าสับสนวุ่นวายจนแบบว่าพี่เนี่ยได้แบบว่าเข้าไปร่วมเซิร์ฟเวอร์ไม่ทันขอโทษด้วยนะครับถ้างั้นเต้ยไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ถ้าหากคลิปนี้เสียงเต้ยดูแปลกๆจากคลิปก่อนๆผ่านมาเต้ยเองก็ต้องขออภัยด้วยนะครับทุกคนเนื่องจากเต้ยเนี่ยเสียงแหบนะครับทุกคนเสียงแหบไม่ไหวเลยครับทุกคนตัวเองก็เพิ่งกินน้ำมะนาวไปเองก็ไม่ช่วยอะไรเลยและแล้วนะครับทุกคนเราเนี่ยก็ได้เข้ามาอยู่กันในด่านแล้วนะครับทุกคนเต้ยเองก็ชอบกระท่อมนะครับทุกคนมันดูแบบว่าแบบสวยงามดีและก็มีรูปแมวน่ารักด้วยอยากได้อ่ะออกทางไหนทางนี้ใช่ไหมอ่ะ หรือว่า อ๋อมีบันไดปีนไปด้วย อืมน่าจะออกจากทางนี้นะแต่ว่า ใช่ไหมแต่ว่าใช่ อืมนั่นไง เจออะไรเนี่ยเครื่องยนต์เหรอเก็บมาก่อนแล้วกัน ไหนไปดูหน้าตาเรือหน่อยสิ เรือก็ลำใหญ่อยู่นะครับทุกคน ลำก็ใหญ่อยู่นะ ปึ๊บ ต่อบันไดก่อนแป๊บหนึ่งปึ๊บ แล้วก็วางไปเลย แล้วอันนี้ก็ต้อง ปีนอืมนั่นนั่นนั่น อันนี้วางไว้ตรงไหนแล้วหรือว่าไอ้ตรงนี้ ใช่ปะ โอเค เหมือนกับว่ามันต้องการอีกอันหนึ่งนะครับทุกคนงั้นเดี๋ยวเต้จะลองหาดูเอ้าเว้ยเว้ยเว้ยเกือบตกเกือบตกเกือบไปแล้วนี่ไงอีกมอเตอร์หนึ่งอันนี้เขาเรียกว่ามอเตอร์หรือเปล่าอันนี้เต้เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับทุกคนฮึบอืมโอ้ตกตกตก แต่ดีนะที่ตกแล้วไม่แบบว่าตุยเลือดไม่ลดฮึบอืมขึ้นมาได้แล้วแล้วก็ไปอืมตกอีกวันนี้คงได้นำน้ำกันอยู่แค่นี้นะครับทุกคนน่าจะจบคลิปเลยเราเล่นเอออืมขึ้นมาได้แล้วไปอืมเอ้าทำไมมันตกบ่อยจังเลยวะเนี่ยเอออืมอืมเอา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  วันนี้คงไม่น่าจะไปได้ไปไหนนะครับทุกคนดำน้ำกันอยู่แค่ตรงเนี้ยเอออืมอืมตกบ่อยจังเลยขนาดปีนเรือเฉยๆนะเนี่ยมันโยนได้ปะเอออืมวางไว้อืมเกือบแล้วแล้วก็วางไปเลยต่อไป อะไรต่อฮึบอันนี้ก็คืออะไรอ่ะไม่รู้นะครับทุกคนแต่เต้ก็เก็บไว้ก่อนแล้วอันนี้วางไว้ตรงไหนเนี่ย มันเป็นเหมือนกับที่พัดตรงข้างหลังอ่ะตรงนี้ปะ โอเคใช่นะครับทุกคนตรงนี้ลองไปดูในบ้านดีกว่าเผื่อมันมีอะไรให้เก็บมาแบบว่าต่อเติมใช่ว้าวมีเยอะเลย ข้างล่างมีไหมใบพัดโอเคใบพัดก็ต้องเอามาจ่อตรงนี้แน่นอน นี่ไงต่อเสร็จแล้วโอ้ยมืดแล้วอ่ะ บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยมีไฟแค่ไม่กี่ดวงเองฮึบอันนี้ก็จะเป็นถังน้ำมันนะครับทุกคนแล้วก็มีพวกแฮมเบอร์กงแฮมเบอร์เกอร์ด้วย กินสักหน่อยแล้วกันโอเคนี่ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะครับทุกคนอันนี้เราต้องเติมน้ำมันตรงไหนเนี่ย ข้างหน้าเหรอ หรือว่าตรงนี้ไม่น่าใช่อ่ะเติมน้ำมันตรงไหนจ๊ะ ท้ายนี้หรือเปล่าจ๊ะ ใช่ไหมจ๊ะไม่น่าใช่นะจ๊ะดูจากรูปการแล้ววันนี้คงไม่น่าจะได้ไปไหนถึงไหนมัวแต่จมน้ำกันอยู่เนี่ยเติมข้างหน้าไปอ่ะเอ้าไม่ใช่อีกโถ่ไอ้ระวางไว้ตรงไหนกันแน่เนี่ยแล้วไอ้นี่คืออะไรเนี่ยงงเอามาทำไมไม่รู้อืมแล้วน้ำมันเติมด้วยแก๊สแล้วมันอยู่ตรงไหนของเรือเออตรงไหนตรงไหนวะ ตรงนี้ไหมไม่น่าใช่อ๋อกดตัว F ไอเราก็สักงุนหงิดอยู่ตั้งนานสองนานมันจะเต็มเท่าไหร่กันมันเต็มได้ที่หกสิบลิตรนะครับ มันเต็มได้ที่เท่าไหร่กันหรือว่าเต็มหกสิบลิตรไปเลย หรือว่าอ่า จะเกินหกสิบลิตรหรือเปล่ามาดูกันเลยนะครับทุกคนโอเคหกสิบลิตรพอดีดีละจะได้ไม่ต้องเติมบ่อยๆแล้วต้องทำอะไรต่อเนี่ยงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะเริ่มออกเดินทางกันเลยนะครับทุกคนไปกันเลย กดตัว V เพื่อนั่งโอเคนั่งแล้ว กดปุ่มไหน F คือ อ๋อแล้วถ้าหากจะออกจากตรงนี้ต้องกดตรงไหนแล้วอ่ะอืมตรงเนี้ยเหรออืม อุ้ย ปล่อยอย่างนั้นเลยเหรอไม่เป็นไรทุกคนมาปล่อยแล้วเราก็ต้องไป ขับเรือกันเถอะ ไป อุ้ย อะไรเนี่ยช่างมันเถอะ ไปเอา เอาไปไม่ได้ไปไม่ได้อีกทำไมยังไปไม่ได้อ่ะงงนะเนี่ยดูว่ามันมีตัวไหนที่ล็อกเอาไว้อีกไม่นะ แล้วทำไมมันยังไปไม่ได้อีกอ้าวเฮ้ยเฮ้ยเรืออย่าจมอย่าจมอย่าจม ไม่เอานะเรือเรืออย่าจม เรือเราคงไม่น่าเหลือชิ้นดีแล้วนะครับทุกคนตอนนี้จมน้ำอยู่ได้ ฮึบอืมเอาทำไมไม่ไม่ไปอ่ะพอจะไปเนี่ยก็มีปัญหาจังเลยอย่าบอกนะว่าน้ำมันหมดอืมมันก็ไม่ได้หมดนี่แล้วมันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนไม่เข้าใจเลยสักครั้งยึดเรือต้องกดตรงไหนเนี่ย เอาไปไม่ได้อีกทำไมถึงไปไม่ได้กันล่ะเนี่ยโอ้ยทำไมมันไม่ไปสักทีเนาะก็ไปสิครับผมอืมมืดแล้วป่านนี้ยังไม่ได้ไปไหนถึงไหนเลยก็ประกอบเรือเสร็จแล้วว่ะทำไมมันไม่ไปวะอืมตกแล้วเราแม่เอ้ยแม่เฮ้ยน่ารำคาญเหลือเกินเฮ้ย เหนื่อยแม่เอ้ยไม่ได้ไปสักทีหนึ่งวันนี้ แล้วมันทำไมมันไม่ไปวะเฮ้ยหรือว่าเครื่องมันไม่ทำงาน อืมทำงานแล้ว อ๋อเตอร์เองก็โง่ตั้งนานนะครับทุกคนเตอร์เองก็โมโหไปเมื่อกี้เตอร์เองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนเนื่องจากว่าเมื่อกี้เตอร์หัวร้อนนะครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ยอมไปแต่ก็ทีนึงเตอร์เองก็เพิ่งมาดูว่าเตอร์ยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องนะครับทุกคนมันถึงยังไม่ไปนะอันนี้ก็ต้องขับเรือไปแบบชิลๆนะครับทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอสิ่งไหนบ้างเพราะฉะนั้นเราก็ต้องขับไปแบบชิลๆเลี้ยวหน้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวหลังได้โอเคโอเคแล้วจะเจออะไรบ้างไหมเนี่ยมันบอกว่าไปทางนี้โอเคเส้นทางหลักโอเคจะยึดเส้นทางนี้เป็นหลักเอ้ยเอ้ยเอ้ย ขับต่อไปเรื่อยๆตอนนี้ระยะการเดินทางของเต้ยตอนนี้ก็หกร้อยกว่าล้านแล้วนะครับทุกคนเป็นล้านเลยเหรอเจ้ข้างหน้าคือลูกตุ้มระเบิดเลยไม่เอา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 โอ้โห โดนระเบิดไปเลยแต่ก็ไม่เป็นไรดีแล้วที่ปาฏิหาริย์ช่วยชีวิตรอดมาได้ทำไมเต้ยเลี้ยวแล้วมันเลี้ยวไม่ทันนะอันนี้ก็ไม่รู้นะครับทุกคนทำไมเต้ยถึงถึงเรือไม่ทันแล้วนั่นมันเรือของใครกันแน่เลยเนี่ยไม่ใช่เรือของพวกโจรใช่ไหมน่าจะไม่ข้างหน้าคืออะไรแต่ที่สำคัญคือต้องหลบนะครับทุกคน ดีนะที่หลบทันนะข้างหน้านั่นมันเป็นเรือของใคร กรุณาถอยไป ถ้าไม่อยากโดนชน อืมเกือบแล้วเกือบแล้ว ตอนนี้ระยะการเดินทางของเต้ยก็ที่ หนึ่งพัน กว่ากว่านะครับทุกคน หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ากว่านะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะจบที่กี่โลนะครับทุกคนใช่ช่วงนี้ตัวเองก็ค่อนข้างนอนน้อยนะครับทุกคนสมองเต้ยก็ไม่ค่อยเล่นแล้วตอนนี้ทำไมพอเลี้ยวทีมันเสียหลักเลยเลี้ยวปุ๊บมันก็เสียหลักเลยอย่างนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าอะไรชีวิตจริงการขับเรือเนี่ยมันมันก็ต้องจับไอ้ตรงนี้ตลอดเลยใช่ไหม ถ้าหากเป็นจริงแต่ว่ามันน่าจะเมื่อยน่าดูเลยนะครับทุกคน หรือไม่ก็ว่าเรือลำลำหนึ่งอ่ะเขามีการแบบว่าเออให้คนขับสองคนนะครับทุกคนแล้วก็ผลัดกันว่าคนไหนถือก่อนแบบว่ากี่ชั่วโมงกี่นาทีอย่างนี้นะครับทุกคนการขับเรือมันก็เป็นอะไรที่สนุกนะครับทุกคนแต่ว่าถ้าเราเนี่ยเมาเรือมันก็อาจจะไม่สนุกกับเราเต้ยไม่เคยนั่งเรือเลยนะครับทุกคนในชีวิตนี้ เต้ยเองก็อยากลองเหมือนกันแต่เต้ยก็ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งนะครับทุกคนก็เป็นการขับที่ค่อนข้างเพลินอยู่นะครับทุกคนไม่ค่อยแบบว่ายุ่งยากหัวร้อนสักเท่าไหร่อืมไปทางนั้นไปทางนั้นโอเคโอเคไปทางนั้นไปทางนั้นนี่ก็ขับมาได้สักพักแล้วยังไม่เจออะไรเลยแต่ก็ดีแล้วใกล้จะทะลุ สองพัน โลแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ภายในอีกสาม สอง หนึ่งทะลุแล้ว หลบเลยครับทุกคนอย่าชนอย่าชนถ้าชนปุ๊บก็ไปเลยนะครับทุกคนตอนนี้ไปทางนั้นนะครับทุกคนไปเลยเอาเดี๋ยว เดี๋ยว ดับเหรอหรือว่าน้ำมันหมดไหนดูสิ โอ้ยโอ้ยเอาเอาเอา เรือคว่ำ เรือคว่ำมาทุกคน มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว เอาทุกคนน้ำมันหมดอืมทำไงเดี๋ยวทีนี้เรือก็สั่นเอาสั่นเอานี่เรามาคุ้มแล้วอ่ะเนี่ย ขับมาได้สองพันเจ็ดสิบเก้ากว่าล้านเองอ่ะ ยังไม่คุ้มเลยอ่ะเราก็มาติดกันอยู่ท่ามกลางทะเลแล้วอ่ะมัน ทำยังไงต่อได้บ้างอ่ะสงสัยว่าต้องขับกลับไปเอาแต่ว่าน้ำมันหมดแล้วอ่ะสงสัยว่าเต้ยเนี่ยก็ต้องจบคลิปแบบเพียงเท่านี้นะครับทุกคนก็เป็นยังไงบ้างครับทุกคนชอบกันไหมกับคลิปนี้ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคนสำหรับวันนี้เต้ยเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ เงี้ยว